ตอนนั้นคือมันสะดุดไฟ
มันมีหลายแบบปัจจัยค่ะตอนนั้นมันก็เหมือนแบบมัน moment ที่กำลังขึ้นพอด
ก้าวีขึ้น
ใช่ก้าวขึ้นด้วยแล้วก็เหมือนแบบตอนนั้นแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอชุดก็ยาวด้วยแบบหลายปัจจัยค่ะหนูคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบปกติว่าแบบยังไงมันก็ต้องมี moment ที่เราจะต้องแบบนั้นอยู่แล้ว
ยังเจ็บอะไรไหมคะเวลาเดิน
ค่ะ เจ็บเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นช่วงแบบข้อเข่าพอดีเลยค่ะถ้าเกิดสมมติมันเป็นตรงอื่นที่มันไม่แบบไม่ขยับเยอะอะค่ะน่าจะหายไวแต่พอมันเป็นตรงนั้นพอขยับนิดๆหน่อยๆมันก็จะแบบแผลเปิด
ถามอัปเดต
เป็นยังไงบ้าง
แผลหน่อยไหม
ค่ะก็ไปหาหมอเรียบร้อยแล้วนะคะคุณหมอก็บอกว่ามันมี infection นิดนึงแบบอักเสบหน่อยนึงแล้วก็ยาที่หนูใช้ตอนนั้นมันอาจจะไม่ตรงโจทย์กับแบบแผลของหนูก็เลยทำให้หายช้านิดนึงแต่ว่า คุณหมอก็ถามว่ามีอาการแบบคันหรือยังซึ่งหนูก็มีแบบรอบๆแผลแล้วคุณหมอก็บอกว่าอันนี้เป็นอาการที่ดีนะเพราะว่ากำลังหายแต่ว่าก็มีการแบบคุณหมอก็บอกว่าเนี่ยก็เดี๋ยวกลับบ้านแล้วก็แบบทาเบนาดีนแล้วก็ให้ยาใหม่มาก็จะได้หายเร็วก็ตอนนี้ก็สังเกตว่าแผลเริ่มแบบเขาเรียกว่า ก็ไม่ค่อยเป็นหนองแล้วก็เป็นเรื่องดี
มีสะเก็ด
มี ใช่ค่ะแต่ตอนนี้ก็เป็นสะเก็ดอันนี้ก็ดีขึ้นเรียบร้อยดีขึ้นมากไม่ใช่เรียบร้อยแต่ดีขึ้นมากแล้วค่ะ
ยังเจ็บอะไรไหมคะเวลาเดิน
เจ็บเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นช่วงแบบข้อเข่าพอดีเลยค่ะถ้าเกิดสมมติมันเป็นตรงอื่นที่มันไม่แบบไม่ขยับเยอะอะค่ะน่าจะหายไวแต่พอมันเป็นตรงนั้นพอขยับนิดๆหน่อยๆมันก็จะแบบแผลเปิด
ตอนนั้นต้องห้ามโดนน้ำห้ามอะไรอย่างงี้
คุณหมอบอกว่าณตอนนี้เวลาที่แผลดีขึ้นสามารถโดนน้ำได้แล้วแต่ว่าก็หนูก็แบบอยากให้มันหายไวก็เลยแบบตอนนี้ก็เอาเป็นน้ำแบบผสมน้ำเกลือไหมคะใช่เพื่อล้างแผลใช่
อ่า เช็ด
ตอนนั้นคือมันสะดุดไฟ
มันมีหลายแบบปัจจัยค่ะตอนนั้นมันก็เหมือนแบบมัน moment ที่กำลังขึ้นพอด
ก้าวีขึ้น
ใช่ก้าวขึ้นด้วยแล้วก็เหมือนแบบตอนนั้นแบบไม่ค่อยสม่ำเสมอชุดก็ยาวด้วยแบบหลายปัจจัยค่ะ
มัน fail ไหมพี่ฟ้าใสกับการที่ล้มครั้งนี้
ไม่ fail หนูคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบปกติว่าแบบยังไงมันก็ต้องมี moment ที่เราจะต้องแบบนั้นอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะตอนนั้นคือในใจอ่ะคือแบบจินตนาการไว้แล้วว่าถ้าเกิดสมมติเราล้มขึ้นมาก็อยากจะแบบหันมาแล้วก็โพสสวยๆแล้วก็ให้คนช่วยแต่ว่ากลายเป็นว่าแบบเหมือนชุดก็หนักด้วยแล้วอะไรด้วยมันก็เลยแบบเราหันได้แต่แค่หน้าอย่างเดียวก็เลยแบบรู้สึกแบบนึกย้อนหลังกลับไปว่าหุยดีใจมากที่ไม่ได้ล้มบนเวทีไม่งั้นแบบมันไม่เหมือนจินตนาการจริง
มันเป็นทางเข้าอะไรกำลังทางกลับ ใช่ไหม
ๆใช่ก็เลย ในเรื่องของมุมของ มุมกล้องงานก็เลยไม่เห็นแต่ว่าคนที่อยู่ข้างๆค่ะเขาก็แบบเต็มๆเลยค่ะแล้วก็มีแฟนคลับเขาก็มาแบบข้างๆเวทีแบบเป็นห่วงเขาก็ถามเหมือนกันว่าเป็นยังไงบ้างตอนนั้นแค่รู้สึกแสบแต่ว่าแบบคิดในใจว่าเลือดจะออกไหมแต่อย่างแรกก็คือแบบชุดไม่ขาดก็ดีแล้วใช่ค่ะ
ห่วงชุดมากกว่า
หุ่นชุดพี่ชุดสวยด้วยแล้วก็แบบราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงค่ะ
มันมีปัญหากับการออกงานของเราทุกวันนี้แม้ว่าต้องเลือกชุดต้องอะไรอย่างเงี้ยเป็น
อย่างตอนนี้ เราต้องทำงานทุกวัน
อ๋อ
แผล
ก็ ถ้าเกิดสมมุติแบบในการเลือกชุดก็พยายามแบบคลุมเข่านิดนึงจะได้แบบไม่ให้แบบเขาเรียกว่าลูกค้าแล้วก็คนที่มาร่วมงานเป็นห่วงมากแต่ว่าในบางครั้งแบบหลายๆคนก็รู้แล้วเขาก็จะถามอาการมากกว่าแบบทุกคนเขาก็แบบเข้าใจว่าเอออาจจะเดินช้านิดนึงหรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็ได้แบบ understanding เยอะๆ
แต่ส้นสูงก็ยังใส่ได้ปกติใช่ไหมคะ
ใส่ได้ถ้าเกิดแบบลงน้ำหนักมันจะเจ็บนิดนึง
ห้ามสูงเกินอะไรกี่นิ้วอะไรอย่างเงี้ยเปล่าเดี๋ยวจะ
พี่ หนูโชคดีที่หนูสูงอยู่แล้วก็เลยไม่จำเป็นต้องใส่สูงมากค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
จอยเข้าใจไหม